สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอล ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนมกราคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากเว็บไซต์ Tdedkick ดอท คอม วันนี้นะครับเรามีฟุตบอลเด็ดๆ แบบคัดเน้นๆ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับ สำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับ และถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับ ผมเลือกไปที่รายการโปรตุเกสซูเปอร์ลีกาผมเลือกไปที่คู่ระหว่างฟามาลิเคาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอารัวก้า คู่นี้แข่งขันกันในเวลาตีสี่สิบห้านาทีตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับ ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมาสามเกม ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างฟามาลิเคานะครับ พวกเขาชนะหนึ่งเสมอศูนย์และแพ้สองเกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับ อยู่ที่รายการโปรตุเกสซูเปอร์ลีกานัดนั้นนะครับอารัวก้าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟามาลิเคาผลคืออารัวก้าเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งครับผม สถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างฟามาลิเคานะครับ พวกเขาชนะหกเสมอหกและแพ้แปดเกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะหนึ่งเสมอสองและแพ้สองเกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างฟามาลิเคานะครับ อยู่ที่รายการโปรตุเกสซูเปอร์ลีกานัดนั้นนะครับฟามาลิเคาบุกไปเยือนทางด้านปอร์โต้ ผลคือฟามาลิเคาบุกไปแพ้ด้วยสกอร์สามประตูหนึ่งครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้านทีมอย่างอารัวก้านะครับ พวกเขาชนะสี่เสมอห้าและแพ้สิบเอ็ดเกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะหนึ่งเสมอหนึ่งและแพ้สามเกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างอารัวก้านะครับ อยู่ที่รายการโปรตุเกสซูเปอร์ลีกา นัดนั้นนะครับอารัวก้าบุกไปเยือนทางด้านเอสโตริน ผลคืออารัวก้าบุกไปชนะได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับ ผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมาย จากสถิติ head to head การพบกันมาของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมาสามเกม ซึ่งสามเกมนั้นนะครับ เป็นทางทีมเยือนอย่างอารัวก้าที่ทำได้ดีกว่า วันนี้จากการที่อารัวก้าต้องบุกมาเยือนทางด้านฟามาลิเคา ผมขอฟันธงว่าอารัวก้าสามารถบุกมาชนะทางฟามาลิเคาไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่สองกันเลยนะครับ ผมเลือกไปที่รายการเฟรนซ์ คัพผมเลือกไปที่คู่ระหว่างปารีส แซงต์ แชร์กแมงเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนีซ คู่นี้แข่งขันกันในเวลาตีสามสิบห้านาทีตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับ ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมาห้าเกม ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างปารีส แซงต์ แชร์กแมงนะครับ พวกเขาชนะสามเสมอสองและไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับ อยู่ที่รายการลีกเอิงฝรั่งเศส นัดนั้นนะครับ ปารีส แซงต์ แชร์กแมงเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนีซ ผลคือเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับผม สถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างปารีส แซงต์ แชร์กแมงนะครับ พวกเขาชนะ สิบสอง เสมอ หก และแพ้ สอง เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ สาม เสมอ สอง และไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างปารีส แซงต์ แชร์กแมงนะครับ อยู่ที่รายการลีกเอิงฝรั่งเศส นัดนั้นนะครับ ปารีส แซงต์ แชร์กแมงเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแรง ผลคือปารีส แซงต์ แชร์กแมงเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ สี่ประตูต่อศูนย์ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้านทีมอย่างนี้นะครับ พวกเขาชนะ สิบเอ็ด เสมอ สี่ และแพ้ ห้า เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง และไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมอย่างนี้นะครับ อยู่ที่รายการลีกเอิงฝรั่งเศส นัดนั้นนะครับนีซเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมตช์ ผลคือนีซบุกไปชนะได้ด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อสองครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับ ผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมาย จากสถิติ head to head การพบกันมาของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา ห้า เกม ซึ่ง ห้า เกมนั้นนะครับนีซไม่สามารถชนะทางปารีส แซงต์ แชร์กแมงได้เลย วันนี้จากการที่ปารีส แซงต์ แชร์กแมงต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนีซผมขอฟันธงว่าปารีส แซงต์ แชร์กแมงสามารถเปิดบ้านชนะทางนีซไปได้ด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์ครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่สามสำหรับวันนี้นะครับ ผมเลือกไปที่รายการสเปนเซกุนด้า ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างอีบาซ่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัล ซาราโกซ่า คู่นี้แข่งขันกันในเวลาตีสามตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับ ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมาหนึ่งเกม ซึ่งหนึ่งเกมนั้นนะครับ อยู่ที่รายการสเปนเซกุนด้า นัดนั้นนะครับ เรอัล ซาราโกซ่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอีบาซ่า ผลคือเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับผม สถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างอีบาซ่านะครับ พวกเขาชนะ แปด เสมอ ห้า และแพ้ เจ็ด เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ สาม เสมอ ศูนย์ และแพ้ สอง เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างอีบาซ่านะครับ อยู่ที่รายการสเปนเซกุนด้า นัดนั้นนะครับ อีบาซ่าบุกไปเยือนทางด้านมาลาก้า ผลคืออีบาซ่าบุกไปชนะได้ด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อห้าครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างเรอัล ซาราโกซ่านะครับ พวกเขาชนะ หก เสมอ เก้า และแพ้ ห้า เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาไม่สามารถชนะได้เลยเสมอ สอง และแพ้ สาม เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างเรอัล ซาราโกซ่านะครับ อยู่ที่รายการสเปนเซกุนด้า นัดนั้นนะครับ เรอัล ซาราโกซ่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบายาโดลิด ผลคือเสมอกันไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับ ผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมาย จากสถิติ head to head การพบกันมาของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา หนึ่ง เกม ซึ่ง หนึ่ง เกมนั้นนะครับ จบลงไปด้วยผลเสมอ วันนี้จากการที่อีบาซ่าต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัล ซาราโกซ่า ผมขอฟันธงว่าอีบาซ่าสามารถเปิดบ้านชนะทางเรอัล ซาราโกซ่าไปได้ด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม แต่ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ผมมีโปรแกรม เอ ไอ ทีเด็ดมาฝากให้เพื่อนๆได้ลองใช้งานกันครับผม โดยทางโปรแกรมมีการเก็บข้อมูลและสถิติต่างๆ แล้วให้ เอ ไอ วิเคราะห์ข้อมูล จึงเป็นโปรแกรมตัวช่วยที่ดีที่มีความแม่นยำเหมาะกับการลงทุน เพื่อนๆสามารถเข้าไปลองใช้งานกันได้ที่เว็บไซต์ เอ ไอ ทีเด็ด ดอท คอม หากสนใจข้อมูลคู่อื่นๆและรายละเอียดต่างๆ เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ Tdedkick ดอท คอม สดทุกแมตช์ครบทุกคู่รู้ผลเร็วก่อนใคร ส่วนการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้ขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประกอบการตัดสินใจ เพื่อนๆสามารถตามได้ส่วนได้ไม่ว่ากันครับผม และในส่วนของวันนี้ตัวผมต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้เพื่อนๆเชียร์บอลอย่างมีความสุข และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ